กับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ในขณะที่พวกเรากำลังอภิปรายกันอยู่ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยในหลายจังหวัด มีเยาวชนคนหนุ่มสาว รวมถึงประชาชนจำนวนมาก กำลังชุมนุมเรียกร้องเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของประเทศไทย หนึ่งในนั้นคือการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งมีการเรียกร้องให้ หนึ่ง รัฐหยุดคุกคามประชาชน สอง ประกาศยุบสภา สาม มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ประการแรกเลยผมคิดว่าเหล่านี้คือข้อเรียกร้องที่รัฐบาลต้องรับฟังอย่างจริงใจ รัฐบาลต้องไม่มองพวกเขาเป็นศัตรู ไม่มองว่าพวกเขาเป็นภัยคุกคาม ไม่ดูถูกการออกมารวมตัวของพวกเขาว่าเป็นม็อบมุ้งมิ้ง และไม่ดูถูกพวกเขาโดยการบอกว่าพวกเขาโดนพรรคการเมืองไหนปั่นหัวให้ออกมากัน แต่พวกเราควรหันกลับมามองที่ตัวเราเองกัน ว่าเยาวชนเหล่านี้เป็นผลพวงจากความล้มเหลวของพวกเรา ทำให้พวกเขาต้องมาใช้ชีวิตในประเทศไทยที่ไร้อนาคตขนาดนี้ สำหรับผมแล้วข้อเสนอของพวกเขาเป็นข้อเสนอที่เข้าใจง่ายและไม่ได้เกินไปจากวิกฤตเศรษฐกิจการเมืองที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่ขณะนี้ภายใต้การบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในการอภิปรายนี้ ผมจะมาสรุปให้ฟังรวมถึงมีข้อเสนอที่อยากให้รัฐบาลได้นำไปปรับใช้จริง ไม่ใช่แค่ทำท่าทีเหมือนจะรับฟังเยาวชนเพียงเท่านั้น ในมิติของสิทธิเสรีภาพนั้นสิ่งที่เห็นได้ชัด มาจนถึงตอนนี้คือการจงใจต่ออายุสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาล ไม่ได้มีไว้เพื่อปราบโควิด แต่มีไว้เพื่อปราบปรามประชาชนที่เห็นต่างจากรัฐบาล ในสังคมประชาธิปไตย รัฐมีหน้าที่คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน แต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประชาชนไม่ไว้ใจรัฐบาลของพวกเขาเอง พวกเขากำลังสงสัยว่าวันใดหนอที่พวกเขาจะถูกอุ้มหาย วันใดหนอที่เจ้าหน้าที่จะมาเคาะประตูบ้านคุกคามครอบครัวของพวกเขา วันใดหนอที่พวกเขาจะถูกดำเนินคดี วันใดหนอพวกเขาจะถูกเข้าโรงพยาบาลจิตเวชยัดเยียดให้เป็นคนบ้า ยัดเยียดให้เป็นคนจิตผิดปกติเพียงเพราะแสดงออกในสิ่งที่รัฐไม่อยากให้พูดสิ่งที่รัฐไม่อยากให้ฟังตอนนี้ประชาชนมองว่ารัฐเป็นภัยมั่นคงของประชาชน ในมิติของเศรษฐกิจนั้นเศรษฐกิจแย่มาก่อนโควิดแล้วแต่โควิดซ้ำเติมให้เป็นวิกฤตซ่อนวิกฤต ประชาชนกำลังตกทุกข์ได้ยากชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย นักศึกษาที่กำลังจะจบใหม่กว่า ห้าแสน คน คนที่กำลังจะตกงานอีก แปดจุดสี่ ล้านคนประเทศไทยของเราจึงไม่ได้แค่อยู่กับที่ครับท่านประธาน นี่คือจุดเริ่มต้นของทศวรรษที่ถดถอย เยาวชนเหล่านี้เขาไม่มีแม้แต่เสรีภาพ ไม่มีสิทธิในการทำกินที่จะประกันอนาคตที่ดีในประเทศไทย พวกเขาต้องเติบโตมาในสภาพสังคมที่คุณภาพชีวิตแย่เหลือเกิน มันไม่น่าแปลกใจเลยสำหรับผมที่เยาวชนเหล่านี้กำลังต้องการทำให้อนาคตของตัวเองมั่นคงขึ้น ดีกว่าทุกวันนี้ ในมิติของรัฐธรรมนูญ ประเด็นนี้เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายกันในรายละเอียดไปมากแล้วดังนั้นผมจะพูดโดยสรุป ถึงที่สุดแล้วสิ่งที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ไม่ใช่รัฐธรรมนูญหรอกครับ แต่เป็นเพียงใบอนุญาตให้คณะรัฐประหารมานั่งบริหารประเทศนี้ต่อไปเรื่อยๆ เป็นใบอนุญาตให้อำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอยู่เหนืออำนาจของประชาชนตลอดไป ดังนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ สิ่งที่สังคมไทยต้องการคือข้อตกลงร่วมกันของทุกฝ่ายคือระบบการเมืองที่มีประสิทธิภาพและอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเพื่อทำให้ประเทศนี้เดินไปข้างหน้าได้เสียทีหนึ่ง และนี่คือที่มาของข้อเสนอของพวกเราที่จะไปสู่ทางออกของประเทศในเวลานี้สิ่งที่ผมและพรรคก้าวไกลอยากจะเสนอคือการกระทำที่เป็นรูปธรรมที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนห้าข้อด้วยกันดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทันที เพื่อเปิดพื้นที่ทางการเมือง หยุดกดทับสิทธิเสรีภาพประชาชน เพราะถ้ารัฐกดทับประชาชนไปเรื่อยๆแบบนี้วันหนึ่งสิ่งเหล่านี้จะระเบิดออกมา สอง ทบทวนการดำเนินคดีที่เป็นคดีทางการเมืองที่ผ่านมาทั้งหมด หยุดปิดปากนักศึกษาและประชาชนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นหยุดปิดปากอนาคตของประเทศการดำเนินคดีไม่ใช่ทางออกของปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น สาม รัฐบาลต้องหยุดคุกคามเยาวชนและครอบครัว หยุดคุกคามในสถานศึกษารวมถึงหยุดการใช้ปฏิบัติการ ข่าวสารหรือ ไอ โอ ที่ยุยงปลุกปั่นให้สังคมมีความขัดแย้งสร้างกระแสความเกลียดชังในประชาชนกันเองซึ่งจะทำให้สังคมแตกหักมากขึ้นไปเรื่อยๆ สี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตลอดหลายปีที่ผ่านมาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขาล้มเหลวเพียงใด เขาเป็นตัวขัดขวางอนาคตเพียงไหนเป็นตัวขัดขวางความเจริญของประเทศนี้ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ ควรหลีกทาง พลเอกประยุทธ์ ออกไปเสียเถอะครับ ห้า ต้องเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งมาจากประชาชนที่แท้จริง ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเขียนกติกาสูงสุดของประเทศ โดยพรรคก้าวไกลเสนอให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ไม่ต้องกำหนดวุฒิ การศึกษา กำหนดอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ทำให้เป็นสสรที่มาจากประชาชนจากทุกชนชั้นทุกสถานะทุกรุ่น ให้เข้ามากำหนดระบบการเมืองที่พวกเขาต้องการด้วยด้วยตนเอง นี่คือบันไดขั้นแรกที่จะเป็นทางออกของประเทศไทยในตอนนี้ ท่านประธานครับสุดท้ายผมไม่แน่ใจว่าถึงวันนี้พวกเราและสังคมไทยทั้งหมด พร้อม หรือต้องการที่จะรับฟังเสียงของคนรุ่นใหม่ จริงๆหรือไม่ ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราควรหยุดแซงทำเป็นมองไม่เห็น สิ่งที่ไม่อยากเห็น เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่านอกเหนือจากข้อเรียกร้องสามข้อของกลุ่มเยาวชนนั้น ในการชุมนุมหลายครั้งที่ผ่านมารวมถึงการแสดงออก ทางโลกออนไลน์ ยังมีเยาวชนและประชาชนอีกมากมายที่ได้แสดงออกถึงประเด็นอื่นๆที่เป็น inconvenient truth หรือความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนใจ สำหรับสังคมไทย ไม่ว่าเราจะชอบใจหรือไม่ชอบใจถึงเวลาแล้วที่เราต้องยอมรับความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนเหล่านั้น เป็นความรู้สึก แห่งยุคสมัย เป็นผลผลิตของปัญหาที่พวกเรา ล้วนมีส่วนร่วมสร้างขึ้นมาและหมักหมมเอาไว้ให้รุ่นลูกหลาน ถ้าพวกเราพร้อมและต้องการที่จะรับฟังเสียงของคนรุ่นใหม่จริงๆผมขอเชิญชวน ให้พวกเราตั้งสติเสียใหม่ เปิดใจปรับมุมมองแล้วลงมือหาทางออกของประเทศไปด้วยกัน แต่ถ้าเราไม่พร้อม เราจะมองเห็นเพียงว่าผู้เป็นอนาคตของชาติ คือภัยต่อความมั่นคง คือภัยคุกคามต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่นนั้นประเทศก็จะไม่มีทางออก ไม่มีอนาคต เพราะพวกเราช่วยกันฆ่าอนาคตของประเทศ ด้วยมือของพวกเราเองแล้วขอบคุณครับ